สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่องบ่าวฟรีสไตล์เช่นเคยครับวันนี้ก็มาใส่เบ็ด100ขั้นครับ นี่ครับ50นี่ก็50ว่าสิได้บ่ มีเด็กหน่อยมานำครับเพิ่นอยากทาย ผมก็สิจ้างให้เพิ่นครับ ไปครับไปลุ้นไปชมกัน
เอาละครับพี่น้อง
อันนี้มัน
มือนี้สิมาใส่เบ็ดเด้อครับ ช่องบ่าวฟรีสไตล์ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใส่เบ็ดก็คือสิใส่เบ็ดอย่างเดียวเนาะ ก็คือจังความหมายของฟรีสไตล์แหล้วครับเฮ็ดหยังก็ได้ครับ ก็ใส่เบ็ดช่วงนี้ น้ำก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้อง มันจะ สิมีปลาบ่เนาะ ก็มาลองเบิ่ง อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง
เติมมีไปกระเป๋าบ่
เสียวแต่ปลาคอใหญ่ มากับทีมงาน
มาปามาบ่าวไปคนเดียวเลย
ลูกน้อง จอมโหด
เอาไปบ้างก่อนนะบ่าวแบบ
เอาเด้อครับพี่น้อง เอาวางไว้ไหนก็ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวต่อฟรีตาย
ถือว่าถือเงี้ยมา
จะไปทางนี้นะครับ
บ่าวพี่ตายไปตั้งหุ่นครับ
นี่
ปามาจ้ะ
ผมจะไปทางนี้ครับเดี๋ยวให้
มันไปว่างไว้ให้บ่าวยังวะ
ลูกน้อง
นี่ปามถือ
สองคนนี่เดี๋ยวลูกน้องครับซื้อหยังนี่
เตินครับ
ซื้อเติ้ลบ่
ครับ
สิไปไส
ไปใส่เบ็ดครับ
โอเค นี่ครับทีมงานอีกคนหนึ่งครับ
ชื่อปาล์มครับ
ครับผม
ไปใส่เบ็ดครับ
ไป รอชมกันเลยครับ เดี๋ยวรอชมตอนไปยามนะครับขอตัวไปใส่กันครับ นี่พี่น้องบรรยากาศตอนแรงๆครับ เขาเริ่มใหญ่แล้ว น้ำก็บ่ค่อยมีหลายปานใด ไปพี่น้อง
ใส่น้ำปลา
ใส่เบ็ดดีกว่า
เอาครับตอนนี้ก็ถึงเวลายามเบ็ดแล้ว ว่าสิได้บ่ได้อันนี้ก็ สองอันทุ่มครึ่งครับ นะครับ
ไปแล้วพี่น้องตามมา คันแรกสิแหกหมานบ่
อันแรกแหกหมดครับ
คันแรกบ่หมานบ่ เรื่อยๆเด้อพี่น้องเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ นี่ทายสุขันเลยว่าสิหมานบ่หมาน
เบ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง50-60 คัน ไป ตามต่อที่ตายไป
ประมาณแล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่งเริ่มต้นเฉยๆ
ช่วงเงียบ
เอาล่ะพี่น้องชมต่อฟรีตายไปเลยเด้อเดี๋ยวผมสิไปจับเขียดก่อนเอาไว้ใส่เบ็ดไปตามต่อฟรีตายไป ไปเลยครับเดี๋ยวสิไปจับเขียดก่อน
เอาติดประคอครับ
ฮะ
ติดประคอ
ที่ประคอน้อยวะ เอาละพี่น้อง คันที่สามกับแหกหมานที่กัน
นี่ครับ กินลึกซะด้วย ครับ น้ำ แม่นว่าสิติดแต่รุ่นนี้บ่วะ เนาะบ่าว
มัน คือมีตัวหน่อยแต่เอา
โอ้โห
จะเอาตัวใหญ่ดีกว่า
เอาละครับตอนนี้ติดประคอ ใหญ่ครับ
เอาละครับพี่น้องเอาอีกแล้วโอ้
<laughs> คอใหญ่ นี่ครับ
พอมีแต่รุ่นหน่อยๆเว้ย
รุ่นนี้แหละครับ10 โตโล โอ้ยออก
มีเส้นนี่บ่ใส่มาหอดนี่บ่
สำนี่แหละแล้วก็ใส่ขึ้นไป 2-3 ขั้น
เอาละพี่น้องเดี๋ยวรอไปรุ่นทั้งปูนต่อ เอาพี่น้อง มีครับมีรุ่นครับ ปลาคอครับปลาคอ นี่
ใส่กำลังงามเลยครับ
ครับพี่น้องกำลังพอดีนี่ ใส่เตาพี่ตายยกโชว์นี่ นี่ครับพี่น้อง จัดมาแล้ว3 ตัววะ
แม่นครับ
3 ตัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องทอฟฟี่ตายมีดึงบ่
แม่นแล้ว
สาย เอาละพี่น้องโอ้ ปลาคอรุ่นนี่นะพี่น้อง
หลาย
แมน
รุ่นนี้
รุ่นซ้ำนี่ก็ถือว่า ได้หลายตัวก็ได้ปนอยู่เด้ เนาะ
แม่นครับ
พอได้ปนอยู่พี่น้องปน ใส่พริกหลายๆ ใส่
สุดยอดเลย
เนาะใส่พริกหลายๆเผ็ดๆแซ่บ
ก็ได้ตัวใหญ่คือแปะซะแล้วครับท่านผู้ชม
แมนได้ตัวใหญ่กับแปะซะเอาละพี่น้อง รุ่นไปเรื่อยๆนะครับผมกสิทายแต่อันโตที่มันติดนะครับพี่น้องอันบ่ติดก็บ่ได้ทายเด้อย่านพี่น้อง เบิ่งโดนเนาะมันสิเสียเวลา
แม่นครับ
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวผมจะสรุปผล ยามคืนตอนสุดท้ายเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ จักโตครับพี่น้อง รอชมเลยครับเอาละครับพี่น้องต่อฟรีตายว่ามีดึงครับ
เอาครับ ที่ประคอนะครับ
แม่นบ่ ไงบ่
ใหญ่เติบอยู่
ไงเติบเอาจับมาดีๆไงมันรูด ปลามันน้อยมันหายากอู้ อู้พี่น้อง <laughs> เอากระใหญ่นี่ล่ะนี่รุ่นกลางๆนี่พี่น้อง
นี่ครับ
นี่ครับรุ่นกลางๆครับพี่น้อง ไป เก็บครับพี่น้องไปดูกันต่อ เอาครับพี่น้องนี่ให้ต่อฟรีสไตล์สรุปผลงานยามคืนนะครับนี่
ครับได้หาตัวครับบ่าวฟรีสไตล์ได้2ผมได้3ครับ
กับพ่อ มันก็โตใหญ่เด้พี่น้องรุ่นกลางนะ นี่ครับปลารุ่นโตกลางๆครับพี่น้องได้5โตได้ร่วมกัน2คน เอาละพี่น้องเดี๋ยว จังไปรุ่นตอนเช้าอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ ตอนค่ำตอนคืนตอนเช้าคอยมาลุ้นมาชมกันครับ
โอเคครับไปสวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวฟรีสไตล์ก็นะครับนี่ ยามเบ็ดสาวๆครับ พูน ต่อฟรีสไตล์นะครับนะ เห็นแต่ไฟนะครับพี่น้อง นี่ผมมายามทางนี้ครับ เอาละ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ว่าสิมีโตบ่ เอาครับพี่น้องขั้นแรก อู้ดึงมาทางนี้ บ่อยู่เลยพี่น้อง ขั้นที่สองก็บ่ติด นี่เบิ่งขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ เหยื่อเบิดเด้อพี่น้อง เมื่อคืนติดอยู่เมื่อคืน มีดึงครับพี่น้องแต่บ่อยู่ ปลาปีนี้มันบ่ค่อยหลายพี่น้อง ปลามันหน่อย เศร้าๆสดชื่นนี่ครับพี่น้อง อู้ ดึงไปสิเนาะ อู้ ติดงูพี่น้อง ติดปลาแต่ว่างูมากิน นั่นไปแล้ว ติดปลาอยู่ ติดปลาคอหน่อยพี่น้องนี่ ก็บ่หน่อยปานใดเด้ นี่ ไปพี่น้องเก็บครับ แต้มแรกแหกมาแล้วพี่น้อง นึกว่าปลาคอใหญ่ บ่มีเลยปีนี้ มีปลาคอน้อย อันนี้ก็ เอา อันนี้ ก็ดึงครับพี่น้องอู้หลุดว่ะ บ่ติดพี่น้อง เสียดายเสียดายเดี๋ยวตะเบิงต่อฟรีตายพี่น้องว่าสิได้บ่ ของผมทางนี้บ่ติดเลยพี่น้องเดี๋ยวเอาเป็นว่า อันไหนที่มันติดผมถ่ายดูครับพี่น้องมันสียาวเนาะ ครับพี่น้องมาอีกขั้นหนึ่งแล้วเด้อนี่ ต่อฟรีตายว่ามันดึงเลยวะ
ครับ
โอ้ พี่น้อง นี่ครับเบ็ดจมไปเลยครับนี่ นี่ปลาติดปลาอยู่นี่เห็นอยู่ นี่ครับเดี๋ยวให้ต่อฟรีตายขึ้นมา ให้เบิ้งนะครับพี่น้อง เบ็ดงอลงไปเลยมันคือตายเฮ้ย ขาดด้วยนะ
อยากอาย
นี่ครับพี่น้อง เอาตอนเช้าก็ได้กันครับ บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่เด้อล่ะ สงสัยงูมากินมันบ่วะ นี่ ใหญ่อยู่พี่น้อง แต่มันตายครับแต่ปนอยู่ ไป ตุนต่อครับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวมาอยู่
บ่ได้มา ไปพี่น้องไปดูกันต่อครับ ครับพี่น้องสรุปผลยามเช้าเนาะตอนพี่ตายได้จักตัว
หาตัวครับ
ทั้งเบิดก็ได้5ตัวนี่นะครับพี่น้อง ปลาเข็งอู้ปลาเข็งใหญ่อยู่เลยนี่นี่ นี่ ปลาคอหนึ่ง แล้วก็ ปลาคอ3ตัว นี่มีตัวนึงใหญ่อยู่เมื่อคืนก็ได้ซ้ำนี่มัน2ตัวเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้อง5ตัวตัวนี้ ปีนี้ สรุปว่าปีนี้บ่ค่อยมีปลาเลยพี่น้องปีนี้ใส่เบ็ดบ่ได้ปลาใหญ่เลย เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยว ให้ต่อฟรีตายสรุปผลนะครับเดี๋ยวสิไปโรงเรียนอีก เอาละต่อฟรีตายเฮาสุดท้ายเฮา
นะครับ วันนี้ได้หาตัว ก่อนที่นี้จากคลิปผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวฟรีสไตล์ด้วยนะครับขอบคุณครับ